มีความสูงลอยกว่านิดๆพยายามจะเดินเข้าไปต่อยหมัดซ้ายขวาฮุกขวา นี่ครับตามไปเสียบเข่าแล้วก็โดนพลิกแล้วก็ แต่ละจังหวะครับโอ้ย ฮุกซ้าย เริ่มมาดีแล้วครับนี่ครับหาจังหวะตั้งหลักได้ต่อยหมัดดินเนื้อทองอย่ายุบนะอย่ายุบนะโดนไปสองแข้ง นี่ครับโอ้โดนแข้งอีกแล้วครับ เป็นสียังเศษเริ่มแผงฤทธิ์ออกแข้งออกต่อยหมัดนี่ครับโอ้ย เข่าซ้ายแลกหมัด อาวุธดูเยอะนะครับสำหรับเพชรเดชครับเตะขวาแล้วก็ต่อยหมัดแล้วก็แทงเข่าครับมีทุกลูกครับส่วนดินเนื้อทองมาลูกนี้ครับขวา ดินเนื้อทองโก้เข้าไปมีหมัดครับมีหมัดคอยกวนตลอดตลอดแทงสี่ดูกันต่อครับ แดงเตะซ้ายน้ำเงินเตะขวาลูกดีๆของน้ำเงินที่ผมสังเกตเห็นเลยนะเป็นลูกต่อยหมัดครับ ลูกต่อยหมัด แล้วก็ล่าสุดเนี่ยเมื่อกี้นะครับเป็นการชิงแชมป์นะครับเพราะฉะนั้นแล้วอย่าลืมนะครับว่า เพราะฉะนั้นแล้วดูมวยไทยใจเป็นกลางครับเพื่อนๆก็ให้คะแนน ดินเนื้อทองครับฝ่ายแดงแล้วก็เพชรเดชครับเพชรเดชวอสังประภัยฝ่ายน้ำเงินไปครับบอกกันเข้ามาได้ครับ นี่ก็เตะขวาเปลี่ยนเข้าไปเด้งซ้าย แต่น้ำเงินก็เด้งคืนเด้งซ้ายคืน ไอ้แดงเดินเข้าหาต่อยหมัดซ้ายขวา เตะขวาแทงเข่าจับวงในไล่แขนสู้ตีตี โอ้ทำไมดูตีเบาจังเลยแดง เฮ้ยยกขาไม่ขึ้นแล้วนะเฮ้ย โอ้ย ยุบไปหรือเปล่านี่ครับดูครับ ดู โอ้ยดูขาครับ ต่อยหมัดหนึ่งสอง ต่อยหนึ่งสองแล้วก็เตะซ้ายเตะซ้าย น้ำเงินนี่ตั้งรอแล้วครับรอดักแล้วครับ เดชเพชรตีขวาตีขวาตีขวาเสียบซ้ายคาโอ้โหโชว์เลยครับเดชเพชรครับ ดินเนื้อทองพยายามต่อยหมัดครับ ตั้ง นี่ครับโอ้ยโดนแข้งขวาไป เพชรเดชอ่ะดินทองเตะซ้าย ดินทองเดินเสียบซ้าย ขวางไว้ตีขวาก็จะเร่งได้สักแค่ไหนต่อยหมัดหนึ่งสองแล้วก็ต่อยให้คะแนนห้ายกนะครับเตะซ้ายนี่ครับโอ้มาแล้วครับต่อยหมัดนี่ครับมีเมามีเซ่เหมือนกัน ต่อยหมัดซ้ายขวา ต่อยหนึ่งสองมาแล้วครับ เดินสู้ให้โอ้แทงซ้าย เตะซ้ายเออเหมือนเตะขวา แดงหาจังหวะโดนต่อยหมัดครับแล้วก็พยายามเบียดเข้าไป ตีขวาตีขวาเข้ามาได้ครับเตะขวาไปแดงเบียดเข้าไปแล้วก็ ตีซ้ายตีซ้ายน้ำเงินดักแทงขวาครับ แดงสั่งต่อยหมัด เตะขวาไปนะครับ ค่อยๆตามครับแล้วก็ต่อยหมัดขวา เบียดเข้าไปสับศอก ต่อยไปครับซ้าย วิ่งไล่แล้วโอ้ยนี่โดนเตะครับ